สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำในการเตรียมกระเป๋าเดินทางก่อนที่จะมาเป็นออแพร์นะคะ ว่าเราควรจะเอาอะไรมาบ้าง เพราะว่ามีน้องๆหลายคนส่งคำถามเข้ามาว่า อะไรที่จำเป็นบ้างในการเอาเป็นออแพร์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเลยค่ะ ค่ะง่ายๆเลยค่ะ trick ก็คือเราจะแบ่งเป็นเสื้อผ้าของใช้จำเป็น เอกสารสำคัญ อาหารการกินแล้วก็สุดท้ายเป็นของฝาก host นะคะ ค่ะมาพูดถึงเรื่องกระเป๋าก่อนนะคะ ก็จะมีกระเป๋าที่สำหรับโหลดใต้ท้องเครื่องซึ่งเป็นกระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็กระเป๋าเป็น carry on ที่เราสามารถขึ้นเครื่องได้นะคะ กระเป๋าโหลดเครื่องก็คือมีขนาดตอนที่เราเอามาใหญ่สุดก็ประมาณ 28 นิ้วนะคะ กระเป๋าขึ้นเครื่องหรือ carry on เนี่ยก็คือไม่เกิน 20 นิ้วนะคะ หรือจะเป็นกระเป๋าเป้สะพายหลังที่ไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไปได้ค่ะ ในเรื่องของน้ำหนักกระเป๋านะคะ ก็แล้วแต่สายการบินแต่ส่วนใหญ่เนี่ยกระเป๋า1ใบน้ำหนักจะไม่เกิน 23 กิโลกรัมหรืออาจจะอนุญาต 2 ใบ ใบละไม่เกิน 23 กิโลกรัมค่ะ กระเป๋า carry on ที่เอาขึ้นเครื่องนะคะ ส่วนใหญ่สายการบินจะอยู่ที่ไม่เกิน 7-10 กิโลกรัมค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือกระเป๋าสะพายที่เราสามารถใส่พวกพาสปอร์ตโทรศัพท์กระเป๋าตังค์หรือเอกสารตั๋วเครื่องบินที่เราสามารถหยิบจับให้เจ้าหน้าที่ได้ง่ายๆค่ะอาจจะเป็นกระเป๋าสะพายเล็กๆในเรื่องของเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าก็จะเริ่มที่เสื้อกันหนาวนะคะ ตัวหนาจริงๆเอามาแค่1หรือ2ตัวก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอามาเยอะจริงๆเราสามารถมาซื้อเอาที่นี่ได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอากาศของแต่ละประเทศนะคะ บางทีเราซื้อมาจากไทยอาจจะไม่ได้กันหนาวมากนักเลยค่ะ แล้วก็ยี่ห้อที่แนะนำก็คือของ Uniqlo อันนี้ไม่ได้มาขายของนะคะ เพราะว่าส่วนตัวใช้มาหลายยี่ห้อเหมือนกัน ในเรื่องของ Heattech ที่ใส่ข้างในของ Uniqlo เป็น เนื้อผ้าที่บางแล้วก็ให้ความอบอุ่นสามารถใส่ทับข้างในกางเกงยีนอะไรได้ค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของชุดชั้นในอาจจะเป็นพวกกางเกงในอาจจะซื้อมาซื้อที่นี่ก็ได้ แต่ในเรื่องของบราหรือว่าเสื้อชั้นในเนี่ยจริงๆที่นี่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ รูปแบบหรืออะไรเหมือนที่ไทยอะค่ะ ถ้าใครแบบชอบของที่ไทยก็ซื้อมาเยอะๆ ส่วนตัวก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะคะในเรื่องของบราแล้วก็เสื้อชั้นในค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงในการเตรียมมาก็คือเสื้อผ้าทำงานค่ะ อาจจะไม่ใช่เสื้อผ้าที่เป็นแบบกางเกงยีนหรือว่าเสื้อที่มันแบบสวยงามเหมือนที่เราใส่ไปเที่ยว หลายคนก็จะแบบเวลามาก็จะแต่งตัวไม่ถูก อาจจะเตรียมมาในเรื่องของเป็นแบบเลกกิ้งหรือว่าเสื้อยืดแขนสั้นหรือเสื้อยืดแขนยาวแบบนี้ค่ะ เพื่อในการสะดวกสบายในการทำงานค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถุงเท้าค่ะที่นี่ก็คือไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาหรือก็ยุโรปส่วนใหญ่คนที่นี่ก็คือจะใส่ถุงเท้ากันทุกวันอยู่แล้ว แม้กระทั่งอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นถุงเท้าแบบสั้นแบบยาวแบบหนา ก็คือถ้าซื้อมาจากไทยมันจะถูกแล้วมันก็จะได้เยอะ ถ้าเตรียมมาตรงนั้นเยอะๆก็คือดีเหมือนกัน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากให้ซื้อมาจากไทยนั่นก็คือชุด summer ค่ะ เสื้อผ้า summer หน้าร้อนที่ไทยก็คือเราคิดว่ามันมีอะไรที่แบบสวยงามเยอะแยะเลย แล้วมันราคาค่อนข้างจะถูกแบบพวกตลาดนัดอะไรเงี้ยเหมือนถ้าใครชอบแนวนี้นะ เพราะที่นี่ก็จะมีเป็น แบรนด์ของ H&M เป็นของ New Yorker แล้วก็เป็นของ Primark อะไรเงี้ย พวกนี้ก็คือจะราคาค่อนข้างต่ำแต่อาจจะไม่ได้สวยหรือว่าหลากหลายเท่าตลาดนัดที่ไทย ถ้าใครแบบชอบแนวนั้นก็ซื้อมาเยอะๆเลย เพราะว่าเสื้อผ้าซัมเมอร์เนี่ยค่อนข้างจะเบาแล้วก็ไม่ได้มีน้ำหนักเยอะค่ะ ค่ะมาที่ของใช้จำเป็นนะคะ ก็จะแบ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าหรือผิวกาย จริงๆอ่ะพวกโลชั่นเราสามารถมาซื้อที่นี่ได้ เพราะว่าถ้าเอามาจากไทยก็คือจะทำให้น้ำหนักกระเป๋าเราเยอะอะค่ะ ก็ใครที่มี เซ็ตพวกสกินแคร์ที่ดูแลผิวหน้าที่รู้สึกว่าหาในต่างประเทศเราไม่มีอะไรเงี้ยเหมือนที่นี่ก็ไม่มีของ Smooth E ก็คือเราสามารถจริงๆสั่งออนไลน์ได้แต่อาจจะราคาค่อนข้างแพง เราสามารถเอามาจากไทยได้ พวกยารักษาสิวอะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงยารักษาโรคต่างๆ ที่เป็นแบบยาประจำตัวหรือมีใครมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยสามารถเอามาได้ แต่ว่าในขวดยานั้นต้องเป็นแบบภาษาอังกฤษนะคะ ที่สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็พวกยาสามัญประจำบ้านที่เราหาที่นี่คิดว่ามันไม่ได้หาง่ายเหมือนที่ไทยก็จะเป็นพวกยาอมยาแก้เจ็บคอเหมือนยี่ห้อที่มีที่ไทยอะไรเงี้ยแล้วก็ยาธาตุน้ำขาว ยาแก้ปวดประจำเดือนสำหรับยาพาราเนี่ยที่นี่ก็ขายในราคาที่ถูกสามารถไปซื้อได้เลยจริง ๆ ก็คือไม่ได้แบบต้องใช้ใบสั่งอะไรในการซื้อยาพาราค่ะ ถ้าใครเอามาก็ได้หรือไม่เอามาก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากค่ะ ค่ะสำหรับที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอกสารสำคัญค่ะ เอกสารสำคัญต่างๆเนี่ยที่เราจะเอามาก็คือทุกใบที่เราส่งให้ทาง host หรือทางเอเจนซี่เราสามารถถ่ายเอกสารแล้วก็เก็บไว้ทั้งใบเกิดใบแปลทั้งตัวจริง หรือว่าตัวก๊อปปี้ต่างๆ คือถ่ายเอกสารเก็บไว้ถึงหรือแม้แต่กระทั่ง ใบก๊อปปี้พาสปอร์ตของเรานะคะ ก็จะมีเราก็จะเก็บไว้ในแฟ้มหนึ่งเนาะก็มีแนะนำให้ทำเป็นแบบแฟ้มแล้วก็ใส่เอกสารสำคัญต่างๆ ไว้ใส่ในกระเป๋าที่เราเอาขึ้นเครื่องหรือในกระเป๋าโหลดก็ได้ค่ะ แต่ว่าแนะนำให้เอามาค่ะสำหรับใครที่กังวลในเรื่องของตั๋วเดินทางเราอาจสามารถปริ้นมาแล้วก็ใส่ในซองแฟ้มเอกสารสำคัญได้รวมถึงที่อยู่ host แล้วก็เบอร์ติดต่อของ host ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะแลกเงินสดติดตัวไว้นะคะเผื่อใครที่แบบเกิดในกรณีฉุกเฉินหรือว่าที่จำเป็นต้องใช้เงินหรือว่าในเดือนแรกที่เรามาทำงานเนี่ย host อาจจะยังไม่ให้เงินเดือนค่ะ เราก็สามารถใช้เงินตรงนี้ได้ค่ะ เตรียมมาสักประมาณแบบ6,000 บาทหรือ 200 ยูโรค่ะ ที่แนะนำนะคะ คือเราเอามาประมาณนี้แหละค่ะ แล้วมันก็เหลือแหละ แต่ว่าบางคนก็อาจจะใช้เยอะ บางคนก็อาจจะใช้น้อยเผื่อในกรณีฉุกเฉิน ในเรื่องของอาหารการกินต่างๆเนี่ยที่นี่ก็คือพวกอาหารแห้งอะไรต่างๆ ก็จะมีหมดพวกพริกแกงอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แนะนำถ้าใครจะเอามาจริงๆ ที่นี่อาจจะหายากหน่อยก็จะเป็นพวกของน้ำพริกต่างๆ ที่ น้ำพริกจากตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยหรือน้ำพริกที่แบบที่บ้านตำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เอาน้ำพริกที่แม่ตำมาให้แล้วก็พริกป่นเพราะว่าพริกป่นที่ต่างประเทศส่วนใหญ่ มันจะน้อยยี่ห้อมากที่มันจะเผ็ดอะไรเงี้ยบางยี่ห้อก็แบบไม่ได้เผ็ดเหมือนที่บ้านเราก็เตรียมมาได้หรือว่าจะเป็นแบบพวกแจ่วบองหรือใครชอบแบบปลาร้าสับอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาได้ แต่ว่าแนะนำให้แบบแพ็คดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะแบบรั่วหรือว่าอะไรได้ ซึ่งเราสามารถใส่ในกระเป๋าโหลดที่เราโหลดใต้ท้องเครื่องได้ค่ะไม่มีปัญหาเลย ค่ะสุดท้ายนะคะของฝาก host อันนี้แนะนำก็คือเราสามารถไปซื้อได้ที่อะไรที่เป็นในไทยอะค่ะก็พวกจตุจักรหรือมาบุญครองของเราก็มีที่แนะนำนะคะก็ซื้อเป็นแบบผ้าพันคอฝาก host mom หรือว่าเป็นผ้าขาวม้าฝาก host dad หรือจะเป็นพวกแก้วเหล้าแก้วอะไรที่ขายเป็นแบบลายไทยอะไรเงี้ยค่ะตามตลาดแล้วก็เป็นเสื้อผ้าน่ารักน่ารักของเล่นอะไรเงี้ยแบบไทยๆฝากเด็กได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะในการแนะนำอะไรที่แบบจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องนำมาเพราะว่าหลายๆอย่างเราอาจจะจินตนาการไม่ออกแล้วถ้าไม่มีใครแบบมาแนะนำเราเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เคยมาเมืองนอกหรือจินตนาการไม่ออกว่าที่นี่ก็จะมีขายเหมือนกันไม่ได้มีขายเหมือนหรือว่าที่ไทยมีอย่างเดียวอะไรเงี้ยพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่นี่นั่นที่เป็นแบบมาม่าคัพหรือว่าอะไรเงี้ยที่นี่ก็คือมีขายทุกอย่างค่ะเพื่อที่เราจะได้ในการตัด choice บาง choice ออกที่ไม่จำเป็นในการจัดกระเป๋าเพื่อจะได้น้ำหนักกระเป๋าไม่เกินและชาร์จเงินเพิ่มนะคะ คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ